เมื่อสัปดาห์ที่แล้วชาวบ้านที่จางฮว่าพบกรีนอีกัวน่าเพ่นพ่านอยู่ริมถนน ก้มลงจับได้ตัวเบ้อเริ่มเป็นตัวเมียด้วย จับได้ตัวแรกอีกตัวนั้นก็โผล่ออกมาวิ่งเร็วมากหลบเข้าไปในสวนมะม่วง
招落叶声。
มีเสียงหลบเข้าไปใต้ใบไม้ แต่ก็ถูกจับจนได้
有。
ที่ใต้พุ่มไม้ยังมีอีกตัว หนีไม่รอดถูกตะข่ายจับได้อีกตัว พอคุ้ยพงหญ้าออกเจอรูเบ้อเริ่มในนั้นมีไข่ของกรีนอีกัวน่าสีขาวหลายฟองทีเดียว แล้วก็ตรงนั้นก็ยังมีอีกฟอง อากาศร้อนนั้นมะม่วงเริ่มสุกแล้ว กลิ่นหอมโชยชวน ดึงดูดฝูงอีกัวน่า แถมยังขุดรูออกไข่ซะอีก และก็ยังปีนป่ายข้ามกำแพงบ้านโรงเรียนอนุบาล เข้าไปตากแดดอารมณ์ดีซะด้วย ชาวบ้านที่มีประสบการณ์จับอีกัวน่าวันเดียวจับได้ถึง 9 ตัว กับไข่ของมันอีก 8 ฟองคิดว่า
人掠来放啊放落一直生一直处理啊，啊，
น่าจะมีคนเลี้ยง และเอามาปล่อยทิ้งเอาไว้กรีนอีกัวน่านั้นแพร่พันธุ์ได้เร็วมาก
遮就已经倒啊，毋知走去外口。
กินพืชผลเป็นอาหาร คุณซูฉีไหวผู้อำนวยการกองคุ้มครองสัตว์ป่าเตือนว่าหากพบกรีนอีกัวน่าให้แจ้งเทศบาลทันที
为了避免呢绿鬣蜥的栖地被破坏，民众一发现有绿鬣蜥，记得第一时间通报县府，
เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปจับป้องกันความเสียหาย ที่จะเกิดขึ้นกับพืชผลเกษตรได้
那县府这边会委托专业人士去做捕捉。
หากจับอีกัวน่าได้นะครับก็ควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นำไปดำเนินการที่เหมาะสม อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ ก็จะก่อให้เกิดความเสียหายได้ กฤษณัย สารพาสรายงาน
哎，尾巴先控制。